ดอกแก
มาใส่ มาใส่ มันเอาต้มไก่เสม เฮ้ย
อ้าว ต้มแหมะ
ใครมาตามไอ้ควายเอ้ย
อะจืบครับผม วันนี้ผมจะมาทำเมนูอาหารเหนือนะครับ วิถีชีวิต ทางด้านการกินการใช้ชีวิตของคนเมืองคนเหนือนะครับวันนี้ผมจะมาทำ อะไรอย่างครับลุงชัย
แกงแคครับ
ไอ้ รายการ วันนี้ ลุงชัยกับผมจะมาทำ แกงแคหรือว่าคั่วแค โอ้ยงามขนาดนี้นี่บักกล้ากินเนอะลุงชัยเนอะเนี่ยเอาไว้ห้อยคอเหี่ยบอกมันงามแล้วไป
ที่ยังมาห้อยคอเอง
มันงามล้ำอ่ะ
เออยังห้อยคอเอง
นี่อย่าไอ้อีดกะแกะหน่อห่างเดียวนี่ไอ้อีดขนาดกะ
อีทห้าอย่าง
เอามา
มาอีทเว้ย
เอามาอีดโอเค อากำเขียงนั้นกำเอาแยงงี้ อุ้มอุ้มฮะเพอคือกล้องพองามเอาขึ้นหน่อย วันนี้นะครับสำหรับผมเขียง อันนี้นะครับใช้มาอยู่ประมาณเจ็ดถึงหกถึงเจ็ดปีสำหรับเอาเอาขึ้นกลับขึ้นเลยเออสำหรับเขียงนี้นะครับผมใช้อยู่ประมาณหกถึงเจ็ดปี แล้วแต่ว่าไปแอวการนัด ผมไปสร้างซาวสี่นิ้ว ใหญ่นี่มันต้องอู้ถึงมันแล้วครับ ใหญ่หรือกว่านี้เอาขึ้นสูงอุ้มเลยอุ้มเลย
ง่ายกะ มาอุ้ม
ผม
หานัก
ผมจะรีวิวเขียง
เออมารีวิว รีวิวเขียงห้าอย่าง ทิ้งจะแกงแค่ที่หัวใจแยกอะ
กำอีกำเดียวได้หรอ ยังมาจบเนี่ย
มาจบห้าอย่าง ไม่ได้ก็มาจบมาจบ
พอพอพอกล้อง เอาเงยเงยหน่อยเออ
เอาเอา
เออเออมันบังแน่มันจะลงต่ำอ่ะ มาทำเพหน่อยมาทำเพเอ๊ะเอ๊ะ
เฮ้เฮ้เฮ้ห้าอย่าง แต่เนี่ยก็ไม่เนี่ย
โอ้
น่ารำคาญ
ครับผมสำหรับเขียงนี่นะครับมีประวัติที่มาที่ไปนะครับ <laughs> ไข่มูนเสียตกรถเต็มโจทย์มาเลย ใจมาหกเจ็ดปีเนอะ อันนี้มันต้องได้ลงทุนซื้อเนอะแหมกรรมนี่ถ้าได้เขียงมาใหม่เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้พอกันง่ายมาคือมา ถ้าเขียงมานี่หมายความว่าบันเทิงกันละ ผักไม้นี่มันได้หั่นกันละ <laughs> หั่นก็แบบฟักกันเนอะ มาบันเทิง เว้ยเครื่องฮ้อนละนี่ใหญ่กับว่ามา เสมเตรียมไว้ฮือหมดจัดไว้ฮือหมดละ
ก็คิดกูยังมาตาม
เอาอย่างใส่ก่อนนอ
โน่ห้าอย่าง แกงแคบใส่โน่ละ
อ้าวของฮัลโหล มาตามก่อนนะเปิ้ล
โอ้ใส่หัวเดียว
ขอแน่อะตามหัวเดียวนะกะว่า
แล้วไข่ไปตามไอ้ควาย
อ้าวคุณบอกผมมาเดียว
มาตาม เปิ้นเอาฝานฝานฝานซอยเอาค่ะ
อ้าวอ้าว
เนี่ยหน้าที่หญิงอย่าตามอ่ะ
อ๋อข้างไหนพ่อง
หอมเตรียมชะไคร้หอมบัว ข่าพริกแห้ง
ใส่ลงไปเลย
เออตามลงไปเลย
ต้มในหม้อเลยอ่ะ
ต้มมันยังตาม
สรุปเอาใหญ่ต้มก็ว่าตาม
ตามพริกอะ
โอเค
มาต้ม
ก็พริกขี้หนูแห้งใส่ลงไป นี่คือเครื่องแกง พริกขี้หนูแห้งตามด้วยขมิ้น ข่า กะปิยัง ตามไป พอตามเสร็จเข้าตี้ได้ตี้แล้วตักออก กล้วยมา
นั่นมันละเอียดหรือยังฮะ หอมเตรียมจะไคร้หอมบัวที่ยังมาใส่
โอเคใส่หมด
เออ
หอมเตรียม จะไข่ โอเค ใส่ลงไปตาม เครื่องแกง ก็จะคล้ายๆ กับ คั่วแห้งไก่นะครับ
แล้วหอมบัวยังไม่ใส่
มา
หอมแดงอ่ะ
โอเคหอมแดง ดอกแก
มาใส่ มาใส่ มันเอาต้มไก่เสม เฮ้ย
อ้าว ต้มให้หม้อ
ใครมาตามไอ้ควายเอ้ย
ใส่ลมไม่แห้ง มาพอโอเคมา จีนควายตำ
มาตาม
ตำใส่บ่
มาตาม
ครับผมหลังจากเขาตำ เรียก พอประมาณบ้านผมฮ้องว่าเลือกหรือว่าเรียกเขาก็จะใส่กะปิลงไปนะครับ ใส่ลงไปแล้วก็ตำต่อของผมจะใช้กระปุกน้อย นี่เพิ่มความนัวเพิ่มรสชาติ ผมใส่หมดเลย เพราะว่าหม้อใหญ่ขนาด อ๋อโอเค ต่อไปก็เป็นการตำ อ้าว
โอ้ ผู้ดังดีอย่างพวก เพื่อนง่ายอย่างอะมาละ ผู้ดังดีละ
เออดังดีดังหมาในด่ะ
อืม
อ๋อ ขึ้นมาช่วยกันแหละยังมาไอ้ฮ้องมาช่วยกันแหละ มัน ไอ้ฮ้องมาช่วยกันแหละ
มาเลย กินเนาะ จะกินก็มาช่วยกัน โอ้ขี้ค้างอีบ่ต้องหักเลียดละ เออ
อะไรก็ เออ
มาสุกเอิญกำเนิด
ถ้ามันสูงเอิญกำเนิด
หวานนี่เอิ้นห้องกิน เปิ้นย่ายังมาช่วย จาดหน้ารอบ่ายๆแล้ว จื้อกิน
โอ้แต่หักเลือดอะใส่ผักเนี่ย
เอออันนี้กะขึ้นมาช่วยกะนี่ยังแควนกะ
นี่เนอะ
เออ
นี่นะพอนี้เด็ดปลายนี่ก่อน
ก็คิดพอเปิ้ลใช้พอแล่ ก็
ใช้ก็ใจใช้
พอเอาใหญ่พอ
เออ
พอพอตา
ปลายเกิง
พอแล่ก็
เออ
สอนฮะ
อย่างว่าหาใช้มาจ้างไอ้เสม ฮะ
อันนี้มันเฮียนหานี่หว่า
พอพอ บัดเต้ากันไปเอาตลับเม็ดมาเลยมันบัดเต้ากัน
ที่ต้องวัด
ไปเอาตลับเม็ดมา
เนี่ยกับเข้ามาได้ก็ตลับเม็ดตลับเม็ดว่าเลยโป้ยัง
มันบัดเต้ากันนะ
เออ
มุมก็มาได้ฉากก็มาได้องศาก็มาได้มันไปหักเลียดเป็นเป็นลำ
ไปไก่ๆตีนแน่ป่ะ
เจ๊
ฮะพอพอเลย
เตะเนี่ย
ไปพอก่อนแล้วก็เด็ดไปพอก่อน
เตะ
ไอ้คนเนี้ยคนเดียวไป
ฮะ
ไปเนี่ยสู่เขาคนเดียวไป
เพื่อนอุตส่าห์มาช่วยเพื่อนอุตส่าห์บอกเคล็ดลับเคล็ดลับ
แล้วมันจะลำเข้าใจป่ะเอ๊ะเดินครับแหมเต้าเดียวพอดีฮะ
อ่าบ่พอพอเลยพอก่อน พอฮะขอที่พอมันก่อน
ห้ามมาพ่อมัน คือมันเด็ดไป
เออเอาป่ะเอาทิ้งป่ะ
ชวนมาเนี่ยแต่กี้มาเนี่ย ที่เปิ้นใกล้แล้วแต่งมาช่วย
เออแสดงว่ามันขยะของเรา
เออ
ยากนะคะ
อันนี้หมายความว่าขยะ
ที่ว่าจาดแน่ก็ได้กินนะฮะขยะจาดนะฮะ
อันนี้ต่ำเลยอยาก
ไม่ค่อยอยากแล้วก็
อันนี้ต่ำเลยอยากมั้งเลยเหรอ
มาตาม ขี้ยังเหมามีด หั่นเป็นตีนเป็นตีนแกงแค่ใหญ่
มันก็จะได้กินน้อยคนมักเขาจะหวดไปเหรอ
มาตาม
อันน่ะถ้าตามนี่มันกินได้ทั่วอ่ะ คู่โนโนอ่ะ
ที่จะตามก็ตายได้โป้งแล้ว เนี่ยแต่
สรุปตามเนี่ย
มาตาม
มา เอาอย่างนี้บึ้ดตามบึ้ดมา
ก็หาบอกว่ามาตาม
ที่มาตาม
ตามอย่าง
ตามไม่เหมาะมาตามก็ตามนะ
คือตามแข่งแค่ต้องตามแข่งซูมกันหรอก
อ๋อ
ตาม
ตามอยากไอ้
โอ้ยิงเจื้อมันยิงก็ตามมาเด้อไอ้เสม
แล้วแต่มาตามก็
แกงแค่บ้านโป้อะ เอาพักต่ำ
หัวป่อยังไม่เหลือพวกอ่ะเหลือพวก
แต่กะ
มีนอนจ่อดาพ่อให้อย่าง